แม่เธอโทรมาบอกว่า พ่อเธอแน่นหน้าอก ก็เลยโทรมาปรึกษาฉันว่า จะไปหาหมอที่ไหนดี
ทำไมแม่ไม่บอกผมเลยครับ
แม่คงรู้ว่าเธอกำลังจะสอบมั้ง ก็เลยไม่อยากให้เธอเป็นห่วง แต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันโทรบอกเพื่อนที่เป็นหมอให้ติดต่อหมอเฉพาะทางไว้ให้พ่อเธอแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปรักษาได้เลย ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่ะ ฉันจัดการเอง
คุณไม่น่าทำขนาดนั้นเลยนะครับ ถ้าคุณบอกผมเนี่ย ผมจะพาพ่อไปรักษาเอง
ถ้าเธอพาพ่อไปก็ต้องไปต่อคิว เธออย่าลืมสิ ว่าพ่อกับแม่เธอทำงานหนักมากๆ อะไรที่ทำให้ท่านสบายได้ เธอก็ควรจะทำ